สวัสดีแม่อบังประโอน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงเนตรสว่างพรมนะคะ เป็นผู้ประสานงานจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งกิจกรรมโครงการเด็กดี V-Star นะคะ เราจะจัดขึ้นทุกปีค่ะ ปีนี้นะคะเราก็ได้มาจัดที่วัดกลางพระอารามหลวง จะอยู่ในใจกลางเมืองของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะมีฐานกิจกรรม สาม ฐานด้วยกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะคะ
และแล้วก็ถึงเวลานี้ที่โลกเฝ้าคอยมาแสนนานผู้กล้าที่จะมาฟื้นฟูศีลธรรม มารวมพลังทำความดี นั่นคือ
แล้ววันนี้หนูได้จักรยานครั้งแรกในชีวิต
เป็นคนที่มั่นใจมากขึ้น
หนูได้ความรู้กลับไปใช้ที่โรงเรียนที่และที่บ้านค่ะ
โครงการนี้ทำให้เด็กมีวินัย มีความเคารพ มีความอดทน
ตัวจริงดีจริงต้องทำจริง พวกเราจะหนึ่งล้านจะ change the world ความดีเป็นเรื่องสากลฝึกตนคือเป้าหมาย เด็กดีอย่างเราทำได้ พลังอยู่ในมือของเราทำดีต้องแสดงออกอย่าคิดแค่ในใจ หากเธอคิดเช่นฉัน มาพูดพร้อมกัน We Star let's come to change the world.
วันนี้หนูรู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ ได้เรียนรู้ได้ความรู้เกี่ยวกับฐานต่างๆนะคะ อย่างหนูประทับใจฐานการจัดระเบียบมากค่ะทำให้หนูเป็นคนมีระเบียบมากขึ้น ได้นำไปใช้ในชีวิตจริงค่ะ โดยการจัดของในห้องจัดหนังสืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ชอบฐานธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยค่ะ คือได้รับความรู้เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเอง หลักธรรมเองวัดวันสำคัญด้วยค่ะ มีความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ รวมถึงของกินก็เยอะด้วยค่ะ มีโรงทาน มีของแจก ประทับใจพวกพี่ๆวิทยากรนะคะ พูดดีแล้วก็ให้ความรู้เยอะค่ะ
คุณครูรู้สึกว่ากิจกรรมนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ กับการศึกษาของนักเรียนทำให้นักเรียนมีสัมมาคารวะ รู้จักเคารพผู้ใหญ่ รวมทั้งฝึกระเบียบวินัย การทำความสะอาด ยังได้นำไปใช้ประโยชน์จริงที่โรงเรียนค่ะ ได้ฝึกสมาธิ ซึ่งสมาธินี่เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ มีผลการเรียนที่ดีขึ้น แล้วก็มีสติในการดำเนินชีวิต รู้จักแก้ปัญหาค่ะ ต้องขอบคุณโครงการเด็กดี V-Star นะคะ ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา และก็อยากให้มีกิจกรรมนี้ต่อเนื่องไปทุกๆปีค่ะ
อร่อยมากค่ะ แซ่บมากค่ะ มีเยอะค่ะ
แล้วก็มีแบบลูกชิ้นยืนกินในบุรีรัมย์มาแจกด้วย ขนมจีนก็อร่อยครับ
ได้มาสนับสนุนโครงการเด็กดี V-Star ค่ะ รู้สึกปลื้มค่ะ ให้เด็กเป็นเด็กดี มีคุณธรรมค่ะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงิน
ห้างทวินติซูเปอร์เซ็นเตอร์นะคะ มีความยินดีอย่างยิ่งเลย ที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการนะคะ เด็กดีวีสตาร์จังหวัดบุรีรัมย์
สุจิระปะรินิพพุตัมปิ
ขอขอบคุณไปยังผู้มีพระคุณนะคะ ขอบคุณคุณครูที่ให้การสนับสนุน ได้นำพวกหนูเข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมดีๆ แบบนี้ รู้สึกโชคดีมากๆเลยค่ะ
วันนี้วันรวมพลังคนดีวีสตาร์ ฟื้นฟู ฟื้นฟูโลกฟื้นฟูโลกศีลธรรมของโลก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พุทธศาสนาเนี่ย
แล้ววันนี้หนูได้จักรยานครั้งแรกในชีวิตค่ะ หนูรู้สึกดีใจปลื้มใจมากค่ะ ตอนประกาศชื่อนะคะ หนูดีใจจนปากสั่นมือสั่นไปหมดแล้วค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ที่เอาของรางวัลใหญ่ๆสวยๆมาให้พวกเรา พวกเราขอสัญญาว่าพวกเราจะเป็นเด็กดีของพ่อแม่